สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ คลิปนี้ดีกว่า <laughs> ไม่ใช่วันนี้ วันนี้มาหลายรอบละ คลิปนี้เราจะมาเนี่ยค่ะ กลับถึงบ้านแล้ว จะมาเช็ดเครื่องสำอางค่ะ ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดู เนี่ยค่ะ เป็นน้ำนมนะคะ เช็ดเครื่องสำอางนะคะ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ Make Up Soothing คลีนซิ่ง Milk นะคะ น้ำนมนะคะ เป็นน้ำนมเช็ดเครื่องสำอางนั่นเองนะคะ ของแบรนด์ Oriental นะคะ ซึ่งเราใช้เช็ดเครื่องสำอางนะคะ น่าจะนุ่มนะคะ คือเวลาเช็ดแล้วอ่ะ หน้า หน้าค่อนข้างนุ่มนะคะ แบบนี้ค่ะ เนี่ยเป็นครีมน้ำนมแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ กลับมาแล้วก็ถูหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ถู มันจะถูทีละข้างหรือถูสองข้างก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นแบบนี้จะเช็ดเลยไม่ได้นะคะ ต้องถูถูแบบนี้ก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ ถู ถูแล้วเราก็ใช้สำลีเช็ดนะคะ เนี่ยค่ะ เขาทำความสะอาดนี่ค่ะ เครื่องสำอาง นี่นะคะ หน้าก็จะประมาณนี้ เนี่ยค่ะ ดำๆแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นพวกแป้งนะคะ แป้งแล้วก็พวกรองพื้นนะคะ เนี่ยค่ะ ดำๆ ถ้าเราแต่งหน้าหนาต้องเช็ดสองรอบนะคะ แต่ของเราไม่หนาเท่าไหร่ก็เช็ดสองรอบเหมือนกัน ก็อยากให้ อยากให้สะอาดนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนเน่ะเป็นสิวค่ะ สิวจะขึ้นบริเวณนี้ จริงๆคือเช็ดเครื่องสำอางไม่สะอาดนั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะเช็ดอย่างนี้ เนี่ยค่ะ ดินสอเขียนคิ้วก็จะเริ่มออกมาละ ขอพลิกอีกด้านนึงนะคะ นี่ค่ะ ดำทั้งสองด้านแล้วค่ะ แต่เราก็ยังจะกดนะคะ ยังกดนี่ค่ะ กด นี่ค่ะ น่าจะไม่แห้งตึงนะคะ เวลาหลังใช้แล้ว คือเหมือนเขามีน้ำนม ทำให้หน้าเราไม่แห้งตึงนะคะ นี่ก็จะเริ่มมีคิ้วนะคะ คิ้วที่เขียน ก็จะเริ่มออกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เช็ดใช้ดีนะคะ ค่อนข้างใช้ใช้ดีนะ อย่าว่าใช้ดี นี่ค่ะ อืมดำปีเลยค่ะ นี่ขนาดสองรอบละ ส่วนมากอยากจะเติมแป้งระหว่างวันเลยค่ะ ถ้าเราคิดว่ายังไม่สะอาดเราก็สามารถถูๆให้ซึมเข้าไปในหน้าแล้วก็เช็ดอีกรอบหนึ่งได้นะคะ นะคะ เริ่มจางแล้วค่ะ เริ่ม เริ่มจางแล้ว ก็จะได้เห็นหน้าสดกันแล้วนะคะ นี่คือหน้าสดๆละ เนี่ยค่ะ จะเริ่มจางๆไป นะคะ เนี่ยเต็มจมูกแล้วไม่มีละ เดี๋ยวเราก็ไปล้างหน้าซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ เช็ดเสร็จแล้วก็จะไปล้างหน้าได้อีกรอบหนึ่งนะคะ แต่งหน้าไม่หนามากก็ก็เช็ดได้ไม่ไม่ ไม่ต้องใช้เวลาเยอะนะคะ แต่ว่า เราชอบแบบนี้เคยลองมาหลายแบบแล้วนะคะ แบบนี้ถือว่าใช้ใช้ดีค่ะ ใช้ดี ให้ดูหน้าใกล้ๆเลยนี่ จริงๆหน้าเราก็จะมีริ้วรอยนะคะ เป็นกระกระเนื้อกระอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่เมื่อก่อนจะเป็นสิว ตรงนี้จะเป็นกระเนื้อ เมื่อก่อนจะเป็นสิวบริเวณนี้นะคะ ก็คือล้างอาจจะล้างหน้าไม่สะอาดนะคะ ตอนนี้ก็คือมาเช็ดใช้เครื่องสำอางเช็ดก็ตรงนี้ดีขึ้นนะคะ สิวหายไป นะคะ สิวหายไปนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็ไปหาซื้อกันได้นะคะ ไปหาซื้อกันได้ที่ช็อปของ Oriental Princess นะคะ เนี่ยค่ะ จะอยู่ตามห้างหรือว่า ใครนะคะ อยากให้เยาหาให้นะคะ อยากให้เยาหาให้ก็ก็ทักมานะคะ เดี๋ยวลง ไลน์แอดไว้ให้นะคะ ทักกันมาพูดคุยกันได้นะคะ คือหาได้หรือมาแลกเปลี่ยนอะไรกันก็ได้นะคะ ก็คือหรือว่าอยากให้ซื้อให้นะคะ หาให้จัดหาให้ก็ส่งให้ถึงบ้านเลยนะคะ ไม่ต้องไปเดินหา นี่หน้าใสละ นี่คือใสธรรมชาตินะคะ ไลท์เมคอัพ นี่ค่ะ โอเค คลิปนี้นะคะ มารีวิวตัวนี้นะคะ น้ำนมนะคะ เรียกว่า ครีมนะคะ เช็ดหน้า น้ำนมเช็ดหน้านั่นเองนะคะ เวลาไปซื้อก็บอกน้ำนมเช็ดหน้านะ น้ำนมทำความสะอาดผิวหน้าก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ของ Oriental นะคะ นี่ใครสนใจนะคะ หรืออยากถามสอบถามอะไรนะคะ ก็ ถามยังมาได้นะคะ เดี๋ยวมาตอบให้นะคะ ช่วงนี้ว่างนะคะ ช่วงนี้น่าจะว่างมาตอบให้แล้วนะคะ มีช่วงก่อนที่ไม่ได้ไม่ได้มาตอบ ไม่ได้เข้ามาใน คอมเมนต์นะคะ ก็วันนี้ มีคลิปสั้นๆประมาณนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิป ต่อไปว่าเราจะมาพูดถึงอะไรกันนะคะ อาจจะเป็นตัวแชมพูก็ได้นะคะ เออ เดี๋ยว เดี๋ยวไปหาแชมพูมา มารีวิวนะคะ ตัวที่ใช้อยู่นะคะ โอเค คลิปนี้สวัสดีค่ะ